ใต้เงาไม้ใหญ่ เสียงลมพัดเบา กลิ่นดินชื้นหลังฝนหาย ฉันนั่งนิ่ง สูดลมหายใจของผืนป่าเข้าปอด ทุกอย่างเงียบ แต่หัวใจฉันกลับเต็ม ธรรมชาติหายใจอยู่ และฉันก็กำลังหายใจไปกับมัน ใต้เงาไม้ใหญ่ ใจเบา ลมหายใจกลับบ้าน เสียงนก เสียงแมลง เสียงสายลมขับกล่อม ศรัทธาในธรรมชาติ ศรัทธาในตัวเราเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเสี้ยวธรรมชาติเสียงลมหายใจ และจังหวะชีวิตที่เดินไปอย่างไม่เร่งรีบครับ KIVILIFE ลมหายใจอิสระ